โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้ตั้งแต่ทํามาไม่เคยเห็นข้าวอะไรงามขนาดนี้ที่ใครอ่ะของใครอ่ะเบอร์ห<อ>้ากันว่ะที่ว่าต่างจังหวัด,ด <ๆ S 1> อ๋อมิเบอร์ห้าอืมนี่ใส่แค่อใบหยกครั้งเดียวใช่ครั้งเดียวครัง้งเดียวเลยครั้งเดียวใส่ตอนน้ยุเท่าไหร่ก็ตอนนั้นผมใส่ไปข้าวยี่สิบกว่าวันเองเนาะใช่ผมใส่เลยแล้วก็ใส่เลยใส่เลยแล้วก็ยงน้ําไว้มากไม่มีน้ําแล้วน้าแห้งมาเดือนหนึ่งอ่ะ เลยอันนี้น้ำแห้งเดือนหนึ่งจริงเป็นยังงามขนาดนี้นะรูปน้ำแห้งในคลองยังมีอยู่เลยมันอากาศไม่ได้กินแล้วดูสินนนั่่ะดูรวงใช่เนี่ยรวงเดียวโอ้เหลือเชื่อนะพี่เนาะไม่รู้เห็นพี่พี่แม่บอกว่ายังไม่เคยเจอข้าวดีลังเกี่ยวยังไม่หมดเลยเกี่ยวไม่หมดเกี่ยวเกี่ยวยังไม่หมดเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับขลังเกี่ยวอยู่เลยยังไม่หมดเลยเนี่ยต้นตาลสองต้นที่อาจารย์ไปเก็บลูกตาลไปทำขนมดูโอ้ยังไม่หมดอีกอ่ะเนี่ยไปแล้วสี่อุ้มครับไปแล้วสี่อุ้มอันนี้คืออุ้มที่ห้าครับโอ้จะได้ห้าอุ้มอุ้มละสองตันครึง่งในพระเจ้าจอดนะพี่น้องเอ้ยดูครับดูครับนี่รถเกี่ยวเราเราไม่ได้ไปถ่ายนาที่อื่นนะครับจําต้นตาลสามต้นนี้ได้เลยครับ เนี่ยครับที่เรามานั่งถ่ายทําเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยเราก็มานั่งถ่ายทําตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมีพิตตี้สาวสวยสองคนด้วยมาถ่ายทำวันนั้นด้วยมานั่งกินข้าวตรงเนี้ยนะครับอาจารย์บอกเออไปเก็บลูกกะตานเอาไปทําขนมซะหน่อยเนี่ยเราไม่ได้ไปเกี่ยวนาคนอื่นนะนาเดิมที่เรามานะนเนี่ยนัเจ้าของก็คนเดิมน่ะนั่งยิ้มเลยเด้โหดีครับเจ้าของ อาดีใจมากครับดีใจข้างหลังก็มียไปแหวนฟางเลยเข้าวบ้านโอ้โหเข้าบ้านเลยยังได้เยคิิดดคคเยคิดไม่ว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้ไม่เคยอ่ะในสามนามาในชีวิตในครั้งแรกเนี่ยได้เยอะเนี่ยนะเดียวแรกตั้งแต่ตั้งแต่ทำนาในชีวิตเนี่ยนะเพิ่งได้ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเลยกระทงเนี่ยเยอะโอ้ได้เยอะมากมันเกินสิบตันเนี่ยนะเกินเกินนะเนี่ยเกินหกไร่หกไร่ได้เกินสิบตันสี่สี่พุ่มไปแล้วอ่ะนี่นี่ยพุ่มห้า โอ้ยพอแล้วมั้งกำไรแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้โหเขาบอกว่าเขาได้สิบตันขึ้นนะ่ยแค่หกไร่เนี่ยโอ้ย <laughs> เขาก็ดีใจแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหของไปเมื่อกี้จะเกียร์สิแล้วนี่ยเนี่ยรถเนี่ยในอุ้งนี่ด้วย,ยคิดว่าสิบ,สบสสเอ็ดเกียร์เสียกระทงเฮกกะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดเกียร์เก้าสิบห้าถังโอ้โหเกียร์เก้าสิบห้าถังอีกเก้าโลหกหกไร่อะนะ บานท่นทช่ายกระหัอันนี้กระทงเดียวเลยกระทงเนี้ยเอบินไหมดูหน่อยหกไ่ขายูปบินหไร่ข้าวไม่เสียรงเนี้ยโอ้เป็นวันสารเลยนะพี่ตกไล่ละร้อยแปดสิบถังได้สิบเอ็ดเท่าไหร่นะสิเกียนสิบห้าถังเอามันเท่กันเอ้า มันก็เศร้ากันสิบสองันี่ยสิเกียนนะเกียนน่เกียนนะสถังก็โอ้โหมันจะร้อยท่าน่ะโอ้ตกไล่เลือเกือบสองเกียนไล่เล้อเกือบสเกียนเลยนะเฮ้พี่โอมาเดี๋ยวพี่โอมาจุกบอมทีดิเอไปมาให้ดูยไม่ได้ก็ออีก่ไปดูเกียวแล้วดี๋ยวเนี้ยใช่ใช่ใหน่อยไอ่าพี่โประทับใจไหมพี่แบบเนี้ยประทับใจประทับใจ ขอเผยแพร่เสียงนี้ด้วยได้ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่โอเอาปุ๋ยกันไหนแจ้งพ่อใหญ่ก็ได้หรือแจ้งผมก็ได้เดี๋ยวผมประสานงานให้ได้ได้พี่จัดเอาต่อเลยโหอย่างนี้เห็นเห็นเห็นช่องทางแล้วเขาให้เกณฑเท่าไหร่อะพี่